สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ให้แก่ผู้ต้องขังนะครับ ก่อนอื่นเลย <coughs> ให้ท่านเข้า Google Chrome ผมแนะนำให้ใช้ Google Chrome นะครับ เพราะว่าจะมีความเสถียรและดี อันนี้ให้ท่านพิมพ์ ดับเบิลยู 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 แอป ขีดแล้วก็พัทยานะครับ เมื่อท่านพิมพ์แล้วท่านก็จะได้มาหน้าตัวเพจหลักของทางเรือนจำ ทีนี้อันดับแรกก่อนที่ท่านจะสามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้นั้น ท่านต้องทำการลงทะเบียนสมัครสมาชิกซะก่อน ซึ่งวิธีการสมัครสมาชิกก็คือ เมื่อท่านเข้ามาหน้าหลักละ ให้ท่านมองหาคำว่าเข้าสู่ระบบ จากนั้นให้ท่านมองหาคำว่าลงทะเบียน กรอกชื่อญาติของที่ชื่อท่านลงไป เบอร์โทรศัพท์ เลขที่ สิบสาม หลักของท่าน แล้วก็รหัสผ่านที่ท่านจะใช้ในระบบ ตรงนี้ ตรงนี้ให้กรอกอชื่อผู้ต้องขังนามสกุลผู้ต้องขังนะครับ ในตัวอย่างผมจะลองอสมัครเป็นนายทดสอบระบบล็อกอิน แดนตรงนี้ให้ใส่ตามแดนที่ผู้ต้องขังอยู่ รหัสผู้ต้องขัง ถ้าเกิดท่านทราบก็ให้ท่านระบุ แต่ถ้าเกิดท่านไม่ทราบให้ท่านเป็นว่างไว้ ความสัมพันธ์ท่านเป็นพี่เป็นน้องก็เลือก ทีนี้ถ้ากรณีท่านมีบุตรหลานสองคนหรือเป็นญาติสองคน ท่านต้องการจะเพิ่มผู้ต้องขังอีกคนหนึ่งก็ให้ท่านกดที่คำว่าเพิ่มผู้ต้องขังตรงนี้ แล้วก็ระบุชื่อนามสกุล แล้วก็แดน แล้วก็ความสัมพันธ์เหมือนเดิมในตัวอย่างผมจะลองสมัครแค่คนเดียว จากนั้นให้ท่านกดยืนยันสมัครสมาชิก ทีนี้เมื่อท่านสมัครสมาชิกมาแล้ว ท่านต้องรอเจ้าหน้าที่อนุมัติ เมื่อเจ้าหน้าที่อนุมัติการสมัครสมาชิกของท่านแล้ว ท่านจะสามารถเข้าซื้อสินค้าออนไลน์ได้ทันที กดเข้าสู่ระบบ พิมพ์เลขประชาชนที่ท่านสมัคร รหัสผ่านที่ท่านตั้งไว้ เข้าสู่ระบบ จากนั้นให้ท่านไปเลือกหมวดอาหาร หรือสินค้าอุปโภคบริโภค จะมีสองหมวดใหญ่ๆ เช่น ถ้าท่านกดคลิกอุปโภคบริโภค อ่ะก็จะมีหมวดย่อยท่านเลือก เป็นอุปโภคบริโภค ผลไม้ ยา เครื่องดื่ม เครื่องนุ่งห่ม เครื่องเขียน แล้วก็เครื่องสำอาง เบ็ดเตล็ดราชการ อาหารก็จะมีสินค้าอาหารที่เป็นของฝ่ายฝึก ทีนี้ในตัวอย่างเนี่ยผมจะลองซื้ออสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งผมจะซื้อเป็นแก้วน้ำหนึ่งใบ ทีนี้รายละเอียดมันก็จะบอกว่า <coughs> มีชื่อสินค้าแล้วก็ราคาขาย ตรงนี้ผมให้ท่านกดเข้าที่รายละเอียด จากนั้นท่านกดหยิบใส่ตะกร้า ถ้าเกิดท่านต้องการสั่งซื้อสินค้าเพิ่ม ก็ให้กดที่คำว่าสั่งซื้อสินค้าเพิ่ม จากนั้นเลือกสินค้าที่ท่านต้องการซื้ออีก กดเหมือนเดิมครับ รายละเอียด หยิบใส่ตะกร้า ทีนี้ <coughs> เมื่อท่านได้สินค้าที่ท่านต้องการครบแล้ว ตรงนี้ให้ท่านมากดที่คำว่าชำระเงินนะครับ ครับ ตรงนี้ให้ท่านกดคลิกเลือกผู้ต้องขังที่ท่านได้สมัครไว้ ทีนี้รายการก็จะบอกว่าค่าสินค้าของเราเท่าไหร่ ตามตัวอย่างของผม หนึ่งร้อยเจ็ด บาท เมื่อท่านตรวจสอบรายการแล้วถูกต้องให้ท่านกดคำว่าบันทึกการสั่งซื้อ กดยืนยันการสั่งซื้อปุ๊บ หน้าโอนตัง หน้าโอนตังตรงนี้ ให้ท่านมองเลขบัญชีที่ขึ้นในระบบตรงนี้ แล้วก็การโอนเงิน ให้ท่านนำเลขอ้างอิงที่ขึ้นตรงหน้านี้เนี่ยมาใส่ด้วย ตอนเวลาท่านกดโอนเงิน ให้เอามากรอกตรงบันทึกช่วยจำตามตัวอย่างนะครับ จากนั้นเมื่อท่านโอนตังเสร็จแล้วก็ให้ท่านมาคลิกคำว่าส่งสลิปโอนเงิน จากนั้นเลือกสลิปที่ท่านโอนเงินเมื่อสักครู่นี้ ส่วนผมในตัวอย่างผมก็จะใส่ไปเห็นไหมครับ ตรงบันทึกช่วยจำตรงนี้มันก็จะเป็นเลขอ้างอิงตรงนี้ ตรงนี้ผมเน้นนะครับให้ท่านใส่ให้ถูกต้องนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบและสินค้าได้ถึงมือลูกหลานท่านเร็วๆ จากนั้นเมื่อท่านทำตามระบบหมดทุกอย่างแล้วให้ท่านกดบันทึกการชำระเงิน กดยืนยันสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้วิธีการเช็คว่าสินค้าที่ท่านสั่งซื้อนั้น เจ้าหน้าที่ได้ confirm order หรือยัง ให้ท่านไปที่คำว่าตรวจสอบคำสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้ให้ใส่หมายเลขคำสั่งซื้อหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านลงทะเบียนไว้ อย่างตัวอย่างเมื่อกี้ผมได้เลขหมายเลขคำสั่งซื้อเลขหนึ่งผมก็กดค้นหา ให้ท่านดูสถานะคำสั่งซื้อตรงนี้ ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่อนุมัติให้แล้วรายการตัวนี้ก็จะเป็นกดยืนยันแล้ว ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ